สวัสดีครับเบลรถมือสองสงขลานะครับ วันนี้มี ทริคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำพี่ๆอีกเช่นเคยนะครับ การตัดประเก็นเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ เพื่อนๆต้องมีปัจจัยตัวทีหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เคาะไปเลยนะครับเคาะตามมุมนะครับเพื่อนๆ เคาะตามมุมตามขอบนะครับ เคาะไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆเล็งที่ขอบเล็งที่มุมนะครับ ตรงนี้ของผมยังไม่ยังไม่ได้ดามนะครับ มันจะบางมากนะครับพอดีว่า ลูกค้าคว้านคว้านมาแบบนี้ มาดูผลงานหลังจากเคาะเสร็จนะครับ ก็จะได้กลมๆแบบนี้เลยนะครับ